Interval เจ็ด พอร์ตนะครับ <coughs> อืม เอาละ โอ้ย โอ้โห ตัวเงินตัวทอง ไล่ ไล่งับเลย โอ้ย เอ้ย โอ้ย อืม
Hey, it's Jin. Look, um, I really don't expect to make it through this. Armacham is all around, and I don't know if you've looked up at the sky, but
ไอพวกเอามาเคลียร์ มาอยู่บริเวณ
weird shit is happening. I mean, like, biblical weird shit.
รอบๆ สนามบินเลยนะ
What's important is stopping Alma. Locate Beckett and find out what he knows. Jin out.
โอเค ภารกิจนี้ก็คือให้ไปตามหา เอ่อ เอ้ย นี่ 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 นี่
Chopper Victor one one to command. I can't keep this bird airborne with all these disturbances in the skies.
โอ้ ย
Request permission to go. Command!
โอ้ยโอ้โห
She's out of control!
โอ้โห
I can barely hold her!
เสียงดอลบี้ โอ้โห กรีดแบบดอลบี้ใหม่ละ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆนะ มี มีตัวเงินตัวทองมาหรือเปล่าวะ ตรงนี้ไม่มีนะ โอเค ให้เราเข้าไปข้างในสนามบินนะ เออ มาอีกแล้ว โอ้โห นี่นะ <laughs> ไปเลยตัวเงินตัวทอง โอเค เปลี่ยนเป็นปืน Assault Rifle นะครับ เอาละ
All call signs, this is Command. Be advised, the disturbances in the sky are producing the paranormal anomalies.
ตรงนี้มีอะไรเปล่าเนาะ
Secure your sectors if more disturbances occur.
อ๋อ ตรงนี้มีอาวุธให้เราเก็บด้วยนะ โอเค กลับ เอ่อ มาอีกแล้ว โอ้โห ตัวเงินตัวทอง อื้อหือ โอ้โห อะไรเรา โอ้โห ตายยากตายเย็นไว้พวกนี้ อุ้ย เอา โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ
Hmm, these creatures must be born from our mother's mind. Memories, perhaps.
อืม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  โอ้ยทุบใหญ่เลย โอเคหมดหรือยัง อย่ามาอีกอย่ามาอีกนะ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย โดนอะไรอ่ะเอ้า อุ้ยทหารเอามาแคม โดนตัวเงินตัวทองไล่งับแล้ว
I've been monitoring Armacham chatter. They, they know you're after Beckett. They've got more of those commanders in the field looking for you.
โอเคตรงนี้มีอะไรไหมไม่มี เดี๋ยวเราเราไปข้างหน้านะครับ โอเค สำรวจดูมีอะไรเปล่า อ่าดูน้ำเหลือง โอเคไปเรา เข้าทางด้านนี้นะครับ
Phase Commander on site. All Yankee call signs are now under my command.
ทำไมมันเงียบงี้วะ อุ้ย อุ้ยยิงกันนำใหญ่เลย โอเคดูน้ำเหลืองตรงนี้ก่อนนะ เอาละ อ้าวเปิดตรงนี้เปิดไม่ได้ มา headshot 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 มา headshot นี่แน่ หัวแตก <laughs> โอเคมามา มาดิเข้ามาดิ เก็บกระสุน อุ้ย อ้าว headshot โอ้ยโอ้โหตัวเงินตัวทองไล่งับ ไม่นะ ไม่นะมาแล้ว โอเค เอาละหมดแล้ว
All squads secure your checkpoints. Protect the high-value experiment.
Hmm, Sergeant Beckett must be more important to them than we thought.
โอเค เดี๋ยวเราต้องไปตามหา เอ่อ ไมเคิล ไมเคิล เบคเกตนะ ดูเหมือนว่าจะมีความสำคัญมากด้วย เอ่อ ไม่มีอะไร โอเค ไม่มี ไม่มี เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้ โอเค ล่วง มีอะไร ตรงนี้มีอะไรบอกวะ โอเค เดี๋ยวสำรวจตรงนี้ดูก่อนแล้วกัน
I'm trying to find a way to you, but
<coughs>
it isn't looking good.
โอ้ ดูน้ำเหลือง
Just be careful.
นี่แน่ headshot อ่าฮ่าฮ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย แน่ headshot มา headshot มีเหรอ อเดอะโถ อเดอะโถ โอเค หมดหรือยัง
Contact! Upper floor! Protect the H V E! Get him out of here! Pacify the target immediately. Do not allow him to reach the H V E.
แย่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราดูตรงด้านนี้กันก่อนนะ โอเค เก็บให้หมดกระสุน โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรปะ อุ้ย ชิป เนี่ย headshot headshot เฮ้ย ตัวเงินตัวทองมา <coughs> โอ้ย นี่ โอ้ โอ้ มาอย่ามาเยอะ โอเค โอเค เราไปข้างหน้านี้นะ Headshot แหม โอเค ตรงนี้ไปได้ไหม ไม่ได้นะ <coughs> อะไร เดี๋ยวเราลงข้างล่างนี้นะครับ โอเค เอ้ย อุ้ย โอ้ย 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 หนี หนี หนีก่อน หนีก่อน อ่าฮ่าฮ่า อาเซ อาเซ มา มา เฮดช็อต อุ้ย โอเค โอเค น่าจะเคลียร์เรียบร้อยแล้ว เอาละ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนี้นะครับ
It sounds to me like Armacham wants Beckett for the same reasons we do. They are looking for Alma too, but I can't figure out what their agenda is.
โอเค ดูข้างในมีอะไรเปล่า เฮ้ย หนู โอ้ย หนูมาทำไม เดี๋ยวก็จับย่างกินซะเลยเนี่ย โอเค เปิดประตู อุ้ย ทหาร <coughs> มีทหารเกาะหนักมาด้วย <coughs> อุ้ย โดนงับแล้ว <coughs> โอเค เดี๋ยวเรา เปิดไฟนะครับ มีอะไรไหม มัมมี่ <laughs> โอเค ได้ตุ๊กตาอัลมามานะครับ มัมมี่ เอ่อ ไปทางไหนต่อวะ ตรงนี้ไปไม่ได้นะ เอ๊ะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ดูตรงนี้สิ มีอะไรเปล่า ไม่มีนะ เอาละ เดี๋ยวลงบันไดข้างล่างนี้แล้วกัน อยู่ อยู่โอ้โห ลิฟต์ โอ้โหศพทหารทั้งนั้นเลย โอ้ย โอ้ย เอาคุณแม่ อย่ามาหลอกหนู อย่าหลอกหนูเลย เขากลัวแล้ว เออ ไป ขึ้นไปด้านบนนะครับ มีอะไรปะวะ อ๋อ ดูน้ำเหลือง โอเค ตรงนี้มีอะไรอ่ะ เปิดไม่ได้อีก เอ่อ ทางไหนวะ อ่ะ ดูซิ โอเค อ๋อ ดูน้ำเหลืองตรงนี้นะ เอาละ อ๋อ เปลี่ยนเป็น เป็นอันนี้แล้วกัน อืม
Atmospheric disturbance imminent. Secure all checkpoints. Paranormal anomalies are expected. Stay in teams of two or more. Check in at regular intervals. Repeat. Atmospheric disturbance imminent. Secure all checkpoints.
โอเค
Paranormal anomalies are expected. Stay in teams of two or more. Check in at regular intervals.
อ้าว คุณแม่ <laughs> จะไปช้อปปิ้งเหรอ โอเค โชคดีนะครับ <laughs> ไป โอเค รอด รอดนะครับ รอดลูกกรงมาตรงนี้ โอเค ด้านหน้ามีอะไรป่ะเนี่ย โอ้ย ตัวเงินตัวทอง สงสัยไปไล่งับทหารแน่เลย อ้าว โอ้โห อืม Headshot เอา headshot เอา headshot มีไหม เอาสิโถเอาแรงสิบเจ็ดนะครับ เพิ่มเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับ โพลิจี้นะ โอเค ทำให้เราอึดขึ้นนั่นเองนะ อุ้ย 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 ไฟฟ้า โอ้ย
Oscar seven nine, we're reading ten plus tangos in your sector. Please advise. Command three five.
อุ้ย โดนระเบิดไฟฟ้ามาเว้ย นี่แน่ headshot headshot อุ้ย พอมา มา กระจุย กระจุย โอ้โห โอ้ย โอ้ ทหาร ทหารใส่เกราะหนักนี่วะ โอเค เอาแหละ อืม เตรียมเจอศึกหนัก เอาแหละ
Shit, they're waiting for you! Look out!
อุ้ย มา มา โอเค โอเค มีอีกป่ะ โอ้ มาแล้ว อุ้ย โอ้ย ปืนตะปูเนี่ยว่ะ อืม อุ้ย
I will tear your weak little body to shreds.
มา มา
You are inferior.
ตายยัง โอ้โห โอเค บึ้ม เฮดช็อต นี่แน่ <laughs> ตะปูแช่เยี่ยวเจ็ดป่าช้า ของหลวงปู่เข็ม <laughs>
Good, you're still there. Listen,
อ่ะ
I'm picking up chatter from more of those phase commanders. They're taking Beckett to the west tarmac. You have to keep moving.
โอเค มาอยู่ตรงไหนแล้ววะ
I can't see shit! Anyone have eyes on that target down there? Copy. We got eyes on him.
โอเค โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย นี่แน่ เอ้ย มา โอเค กระจุย มา โอ้โห headshot นัดเดียว ร่วงเลย โอเค เอาละ เดี๋ยวเรากระโดดข้ามกล่องตรงนี้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็น นี่แน่ นี่แน่ <laughs> ติดตึง นี่แน่ นี่แน่ <laughs> หลวงปู่เข็มเป็นไง ติดตึงทนนาน <laughs> โอเค ตรงนี้ล็อกไปไม่ได้นะ เออ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนี้ก่อน มีอะไรเปล่า โอเค มีปืนตะปู เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนี้นะครับ
This is your face, Commander. I want that biological freak disposed of now.
นี่แหละ นี่แหละ
Copy that, sir. We have snipers in position.
นี่แน่ นี่แน่ <laughs> นัดเดียวร่วง นี่แน่ นี่แน่ <laughs> นี่แน่ <laughs> ตะปูแช่เยี่ยวเจ็ดป่าช้า โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ เอาละ โอเค เดี๋ยวสำรวจตรงนี้ดูก่อนมีอะไรเปล่า มี sniper นี่หว่า โอเค ไม่เป็นไร นี่แน่ <laughs> ติดตึง เฮ้ย sniper นี่หว่า แน่ อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แน่ อ้าว มา นัดเดียวจอด อุ้ย นี่แน่ นัดเดียวจอด
Come on, let's get going.
โอ้ย โอ้โห คุณแม่ โอ้ย โอ้โห โอ้โห กรีดแบบดอลบี้อีกแล้ว โอ้โห แสบแก้วหู โอเค ขึ้นไปด้านบนนะครับ
Commander, Chopper Zulu eight one en route, but I can barely hold on to her.
Your orders stand, pilot.
Aye, sir.
โอ้ย ชิบหายแล้ว มีฮอมาวะ มา มา
Negative. Eliminate the target.
Yes, sir.
มา เอาสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มา บึ้ม โอเค ฮอ ฮอบิ๊กตู่ล่วงแล้ว เฮ้ <laughs> จ่ายค่าเสียหายเท่าไหร่วะเนี่ย อุ้ย อุ้ย ตัวเงินตัวทอง